สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า รวยด้วยอินสตาแกรม วันนี้จะพูดถึงสุดยอดเคล็ดลับจำนวน สิบสอง วิธีในการขายของใน ไอ จี หรือ Instagram นะครับ ทำอย่างไรที่จะทำให้เรารวยด้วย ไอ จี นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็คงจะมีช่องทางในการค้าขายของออนไลน์ที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้จะมาพูดถึงวิธีหรือเคล็ดลับในการขายของผ่าน Instagram นะครับ จะทำยังไงให้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนั่นเองละครับ การขายของใน ไอ จี ผมเรียกสั้นๆเลยนะครับว่า Instagram คือ ไอ จี การขายของใน ไอ จี ให้รวยเหมือนคนอื่นนะครับ ลองมาดูกันทั้งหมด สิบสอง เคล็ดลับที่รับรองว่าจะขายดีและมีคนติดตามเยอะขึ้นอย่างแน่นอนละครับ Instagram หรือเรียกย่อๆว่า ไอ จี เป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตสำหรับคนไทยไปแล้วนะครับ ด้วยจุดเด่นที่เน้นการเล่าเรื่องผ่านรูปภาพ และถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายครับจึงเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัย ทำให้หลายๆคน โดยเฉพาะเหล่าพ่อค้าแม่ค้ามองเห็นช่องทางตรงนี้ ในการหันมาขายสินค้าผ่านตัว ไอ จี กันมากมายและมากขึ้นนั่นเองครับ บางคนก็ขายดิบขายดีร่ำรวยกันไปก็เยอะ หรือแม้กระทั่งธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆเอง ก็หันมาใช้ ไอ จี ในการที่จะโปรโมทแบรนด์ให้เป็นที่นิยม ให้เป็นที่รู้จักนะครับ แต่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจกำลังเจอปัญหาอยู่ว่าขายของใน ไอ จี ไม่ได้เลย ทำไมลูกค้าไม่ยอมซื้อของจากเรา วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังครับว่าการขายของ ไอ จี ยังไงที่จะทำให้เราขายได้ขายดี สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ย มันมีเคล็ดลับอะไรกันบ้าง ก็ต้องลองไปฟังกันดูครับว่าทำยังไงถึงจะขายดีนั่นเองครับ ข้อแรกเลยนะครับ ตั้งชื่อให้จำง่าย การตั้งชื่อร้านหรือตั้งชื่อ ไอ จี เป็นสิ่งแรกที่ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาดูครับ เพราะฉะนั้นการตั้งชื่อร้านก็ควรเป็นชื่อที่บ่งบอกได้ถึงสินค้าที่เราขาย หรือมี keyword มีคำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่เราขายอยู่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องเป็นชื่อที่จดจำได้ง่าย เพื่อความสะดวกในการค้นหายังไงล่ะครับ สอง ใส่ข้อมูลโปรไฟล์ ไอ จี ให้ครบถ้วน ในการกรอกข้อมูลในช่องโปรไฟล์ครบถ้วนเนี่ยมีข้อดีก็คือคนที่กดเข้ามาดูก็จะรู้ได้ทันทีครับว่าเราขายสินค้าอะไร จุดเด่นตรงไหน มีข้อมูลติดต่อไหม ซึ่งควรจะเขียนข้อมูลให้กระชับเข้าใจง่ายด้วยนะครับ เพราะ ไอ จี จะให้เราใส่ข้อมูลได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวอักษรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้อดีของการใช้ ไอ จี ก็คือดูภาพ ดู คำสั้นๆนะครับ แล้วสามารถที่จะเข้าใจและสื่อสารได้เลยนั่นเอง สาม โพสต์ภาพสินค้าแต่ละทีต้องให้โดนครับ การโพสต์รูปสินค้าที่น่าสนใจให้เข้าถึงคนที่ดูได้ทันทีก็ถือว่าเป็นหัวใจของการขายของผ่าน ไอ จี นั่นเอง เพราะถ้าภาพเราไม่ดึงดูดก็มีโอกาสน้อยมากครับ ที่จะมีลูกค้าที่จะหยุดดูนั่นเอง และเข้าไปซื้อสินค้า มาดูกันดีกว่าครับว่ามีเทคนิคยังไงในการที่จะทำให้ภาพสินค้าเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองครับ จัดองค์ประกอบรูปภาพ พยายามจัดวางสินค้าให้มีความสมดุล เวลาถ่ายรูปออกมาก็จะต้องสวย น่ามอง โดยอาจหาดูตัวอย่างตามเพจ หรือเว็บไซต์สินค้าต่างๆ รวมทั้งตัวอย่างตามนิตยสารก็เป็นไปได้นะครับ การจัดองค์ประกอบก็มีความสำคัญทีเดียว เพราะจะเห็นภาพรวมดึงดูดหรือไม่ดึงดูดนั่นเอง การใส่ข้อความลงในภาพ การใส่ข้อความก็ทำให้ภาพโดดเด่นและเข้าใจได้เร็วขึ้น เราต้องการสื่ออะไร อาจจะเลือกใส่ราคา บอกจุดเด่น แต่ไม่ควรใส่ข้อความเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะจะทำให้ดูรก เพราะฉะนั้นก็ใส่ข้อความสั้นๆ กระชับ โดนๆ นั่นเองครับ อย่าใช้พื้นหลังเด่นกว่าตัวสินค้า การถ่ายรูปสินค้าที่ดีที่สุดก็ควรจะถ่ายโดยมีพื้นหลังที่เป็นสีพื้น ทำให้ตัวสินค้าโดดเด่นและลายออกมานั่นเอง ใช้ฟิลเตอร์ได้แต่อย่าเยอะเกินครับ การใช้ฟิลเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ภาพสวย น่ามอง แต่ที่สำคัญนะครับ พวกภาพสินค้าต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจนเหมือนของจริง เพราะฉะนั้นควรใช้ฟิลเตอร์แบบพอประมาณ และไม่แต่งจนภาพมันเพี้ยนไปจากความเป็นจริงมากจนเกินไปนั่นเองครับ ที่สำคัญนะครับ รูปลูกค้าหรือพรีเซนเตอร์สวมใส่สินค้าหรือใช้สินค้าหรือบริการนั้นอยู่ ถ้าเราขายพวกเสื้อผ้าต่างๆ ก็ควรจะเลือกภาพนางแบบ นายแบบ สวมใส่สินค้าจริงๆนะครับ ก็จะดูน่าสนใจกว่าการเอาภาพเสื้อผ้ามาใส่ไม้แขวนเสื้อ อีกทั้งยังช่วยให้ลูกค้าเห็นภาพชัดขึ้น เวลานำสินค้าไปใช้งานจริงด้วยนะครับ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ เรานั่นแหละเป็นคนใส่เสื้อผ้านั้น หรือลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ สี่ ใส่แคปชั่นให้ชัดเจน การใส่รายละเอียดของสินค้าที่ครบถ้วนและชัดเจนเป็นจุดที่สำคัญ เพราะเป็นส่วนที่อธิบายว่าสินค้าเราคืออะไร ควรเขียนให้ลูกค้าเข้าใจมากขึ้น เพราะถ้าอ่านไม่เข้าใจแล้ว โอกาสที่จะขายได้ก็แทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวครับ ก็ต้องบอกให้ชัดเจนว่าสินค้าคืออะไร ทำอะไร จุดเด่นคืออะไร บอกราคา และเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสอง อะไรก็ว่ากันไป โดยอาจจะเลือกใช้พวก อีโมจิต่างๆที่เกี่ยวข้องในข้อความเป็นตัวประกอบที่จะทำให้เข้าใจได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ครับ ห้า ใช้ แฮชแท็ก ช่วยโปรโมท แฮชแท็ก เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้น ซึ่งถ้าเราใส่ แฮชแท็ก ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าไปด้วยเวลาเราโพสต์รูป หากขายรองเท้าก็อาจจะใส่คำว่า shoe shoe Thailand ต่างๆ แบบนี้ครับ ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีคนเห็นมากขึ้น เพราะหลายๆ คนมักจะ search หาสินค้าตัวเองที่อยากได้โดยผ่าน แฮชแท็ก นั่นเองครับ นอกจากนี้ก็อาจจะสร้าง แฮชแท็ก ให้กับร้านค้าด้วยก็ได้ เพื่อให้คนที่สนใจสามารถที่จะค้นหาชื่อร้านได้จาก แฮชแท็ก ที่เราต้องการ หก ต้องรู้จักโพสต์ให้ถูกเวลา ช่วงเวลา หกโมงเย็นถึง สามทุ่มเป็นช่วงเวลาที่คนไทยใช้โซเชียลมีเดียมากที่สุด รวมถึง ไอ จี ด้วย ก็แน่นอนแล้วครับ การเลือกโพสต์รูปในช่วงเวลานี้ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเห็นสินค้าของเรามากขึ้น เป็นเงาตามตัวไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องโพสต์เวลานี้เท่านั้น ต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายด้วยว่าเป้าหมายหลักเราคือใคร และ เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยเขาเข้ามาดูในช่วงไหนนั่นเองนะครับ เจ็ด ใช้ Instagram Ad ช่วยโปรโมท ตอนนี้ ไอ จี ก็มีระบบการโปรโมทร้านด้วยการโฆษณาแล้ว เราก็อาจจะสามารถเลือกใช้เครื่องมือนี้ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการดึงคนให้เข้ามารู้จักสินค้าและแบรนด์ของเราได้ ซึ่ง Instagram Ad เนี่ยมีข้อดีก็คือ เราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายเลือกงบประมาณ และจำนวนวันที่อยากโปรโมทได้เลยนะครับ แปด หยุดใช้วิธีฝากร้านใน ไอ จี คนดัง พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนเลือกใช้วิธีในการโปรโมทร้าน แต่หารู้ไหมครับว่าเป็นพฤติกรรมที่น่ารำคาญ เพราะเป็นไปได้ยากมากที่จะได้ลูกค้าจริงๆ ซึ่งนอกจากจะไม่สร้างประโยชน์ให้กับร้านแล้ว ยังทำให้คนไม่พอใจ แถมร้านของเราก็อาจจะดูติดลบในสายตาคนอื่นไปด้วยนะครับ เก้า ให้ลูกค้าช่วยรีวิวสร้างความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการขายของครับ เพราะลูกค้าไม่เห็นตัวเราไม่เห็นสินค้าจริงครับ เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือกับภาพลักษณ์จึงมีความสำคัญมากทีเดียว ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ลูกค้าที่เคยซื้อไปแล้ว ช่วยรีวิว แล้วก็นำมาโพสต์เพื่อโปรโมทร้านค้าไปในตัว ก็จะทำให้คนที่ไม่เคยใช้สินค้าของเราเนี่ยมีความเชื่อใจ มั่นใจ แล้วอยากซื้อสินค้าจากเรามากขึ้นยังไงหรอครับ สิบ เทรนด์วิดีโอกำลังมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ ไอ จี สามารถที่จะลงวิดีโอยาวได้แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์เพื่อโปรโมทสินค้าที่ขายได้ เนื่องจากวิดีโอจะสามารถเล่าเรื่องราวได้ดี และละเอียดกว่าการลงรูปภาพเพียงอย่างเดียว โดยเราอาจจะพูดคุยแนะนำสินค้าผ่านวิดีโอ หรือบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้น รวมถึงทำวิดีโอรีวิวจากลูกค้าที่เคยใช้งานไปแล้วก็ดีนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ที่สนใจจะซื้อรายใหม่ ให้เข้ามาหยุดชมได้มากกว่าภาพนิ่งที่อาจจะแค่เลื่อนผ่านไปเฉยๆก็เป็นไปได้ครับ สิบเอ็ด มีระบบชำระเงินที่ง่าย หากเราสามารถทำให้ลูกค้าจ่ายเงินออนไลน์ได้ง่ายและรวดเร็วในทันที ก็จะทำให้โอกาสในการที่เราจะขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะการรอลูกค้าโอนเงินอาจทำให้เราเสียเวลาในการขายก็เป็นไปได้ เนื่องจากหลายๆ ครั้งลูกค้ามักจะเปลี่ยนใจตอนโอนเงินนี่แหละครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ออกมาให้เราเลือกใช้บริการมากมาย บางร้านก็อาจจะเพิ่มบริการเก็บเงินปลายทางขึ้นมาด้วยก็ได้ เพื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้าสามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้โดยง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ เพราะมีหลายคนที่ไม่ไว้ใจกับการซื้อของผ่านออนไลน์ และก็ไม่อยากจ่ายเงินก่อนที่จะได้รับสินค้า เพราะฉะนั้นการเก็บเงินปลายทางก็เลยเป็น รูปแบบที่อาจจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีทีเดียว สิบสอง ปิดการขายให้ไว เมื่อมีคนสนใจเข้ามาสอบถามตัวสินค้าแล้ว ก็ควรจะตอบกลับให้เร็วที่สุด อย่าทิ้งไว้นานหลายชั่วโมงหรือข้ามวันเป็นอันขาด เพราะอาจจะพลาดโอกาสในการขายสินค้าไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าคู่แข่งของเราใน ไอ จี ก็มีจำนวนมากมาย ทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะแยะในการที่จะเลือกซื้อเลือกตัดสินใจได้ครับ เพราะฉะนั้นปิดการขายให้ไวทีเดียวนะครับ อย่าช้าอย่าช้าเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะขายของผ่าน ไอ จี แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วันนี้เราก็มีเทคนิคจำนวน สิบสอง วิธีเนี่ยที่จะสามารถปรับใช้และนำไปใช้ครับ อยากรวยด้วย ไอ จี ก็ไม่ยาก แต่ต้องทำตามทั้ง สิบสอง ข้อนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายครับ ใช้ประสบการณ์และทำอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่าจะต้องขายดีมีรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนแล้วครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ